ตอนแรกเลยอะเราอะ เน้น ไอ จี เป็นหลัก เพราะเราอาจจะ base จากตัวเองเนาะเราคิดว่าเฮ้ยเราและกลุ่มเพื่อนเล่นแต่ ไอ จี เราก็โพสแต่ ไอ จี ไปเลย ปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่น่าใช่แหละ คนที่ไลค์มีแต่เพื่อน และไม่นำพามาซึ่งยอดเลย เราก็เลยลองถามลูกค้าเลย เชื่อไหมว่าเด็กๆ คือคือพิมพ์เลือกถามน้องเด็กๆนะเพราะพิมพ์มองว่าเขาเป็นกลุ่ม target เรา เด็กๆ นักเรียนนักศึกษา เก้า ใน สิบ คนน่ะ ตอบว่าปัจจุบันหนูเล่นแต่ TikTok เราก็เลยมองว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วอะมองแต่ตัวเองไม่ได้แล้วอะถ้ามองแต่ตัวเองก็ขายได้แต่ตัวเอง เราก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่ใน TikTok สิ่งที่เราทำเลยก็คือเข้าไปดูเลย ไปดูเลยร้านที่ดัง ๆ เขาโพสต์อะไร เขาโพสต์ยังไง ลองไปดูว่าอะไรที่เราเอามาปรับใช้ได้บ้าง ไม่ใช่ก๊อปเขานะ ต้องไปดูที่ว่าอะไรที่เราเอามาปรับใช้แล้วเป็นสไตล์เราได้บ้างอ่ะอย่างเช่นเราก็คือลอง crack ออกมาได้ว่าสิ่งที่คนจะชอบ คือหนึ่งไม่ใช่แค่รีวิวว่าอาหารคืออะไร คนชอบให้มันมีการเล่าเรื่องราวด้วยว่า เช่น เฮ้ย คุณรู้หรือเปล่าเมนูเนี้ยทำไมถึงแพงที่สุด เอ่อเพราะอะไร หรือเฮ้ย คุณรู้หรือเปล่าทำไมเมนูเนี้ยถึงขายดีที่สุด เพราะอะไร หรือเล่าเลย เฮ้ย วันเนี้ยกว่าจะมาจัดร้าน one day คุณทำอะไรบ้าง เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากแค่ดูการรีวิวอาหาร เขาอยากรู้ thinking ของเราอ่ะเขาอยากรู้สิ่งที่หลังบ้านที่ไม่ใช่แค่เข้าไปดูเมนูแล้วก็รู้